เกือบบ่รอดบ่บักหำ
โอ้โห ฝนมาแล้วครับ
โอ้
ฝนมาแล้ว กำลังมันเลย กำลังมันเลย แต่ว่า เจอผู้รับเหมารายใหญ่เข้าไปครับ ถึงกับจอดเลยครับ โอ้โห
อ๋อดันดากแล้วดันดากแล้ว
ที่ก้นบ่อก็มี ที่ก้นบ่อก็ยังขึ้นมาไม่ได้ก็มี ที่ขึ้นมาแล้วก็มีครับ นี่แหละครับ ที่ขึ้นมาแล้ว ยอดอัศวินครับไปเมื่อสักครู่นี้
อืมอืมขึ้นไปยัง
เมกาแดง เมกาแดง
ติดแล้วนั่นติดแล้วเอาหมดอีกกับหมด
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ยหนาวอ่ะ
นี่ครับคือบรรยากาศ ที่ศาลาแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปดูด้านล่างครับ
เก็บค่าถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ฮะ
เก็บค่าถ่ายคลิปด้วย
<laughs> ผู้ใดเอาผลมานำนี่ ไม่ใช่ตั้ม
ไอ้เบิร์ด
เจ้าสิ เจ้าผลมานำสิ
ยกสมัยละเดี๋ยวเอาคันเอามือลงไปเรียน
ฮะ
แล้วต้องขึ้นนี่ละ
เอาเป้งขึ้นได้ไหมล่ะเอาเป้งอ่ะ
เรื่องมันเจ้า
มาแล้วติ
นี่ที่
โอ้โหบรรยากาศตอนนี้
ที่ แง่ขนาดแล้วคันนี้วะ นี่เนี่ย
ผู้ใดเอาเป้งนะ
ไม่แง่ไปคันอยู่เลย
นี่คือคันสุดท้ายที่ออกมาจากบ่อครับ ฝนตกฝนตก ทีมงานก็หลบฝนกันครับ ฝนมา กำลังจะมันเลยฝนมาก่อน
เอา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 ไป เอาเดียว
นี่สีรถพอโดนน้ำไปนะครับ ก็จะเงาขึ้นมาทันที
นี่นี่ตั้มทดลองถุงยาง วิธีใส่ถุงยาง
บรรยากาศวันนี้
ไปนะ
บรรยากาศที่ศาลา ริมน้ำนะครับบ้านพี่หมายตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้พ่อปนมาล่ะ ฮะ พ่อปนมา
คนหน่อย คนหน่อยนึง
ได้ปลาทูหรือได้ปลาคอใหญ่
ปลาซิวมกได้มกปลาซิว
ปลาซิวโอ้
โอ้ โอ้บ่เป็นมามาน้ำหนมาปุ๊บฝนตกเลย
มันตกก่อนเข้ามาแล้ว
ให้รถให้รอบนี้ให้รถเก๋งขี่เมื่อบ้านรถ กินหลายมือ
พอดีล่ะมอด อัน โอโอเสียเปาเขาสร้างเขามาประจำการไป
มีแต่มันตัว
นั่นแหละเขาเอาไป เปลี่ยนฝาข่างเฮ็ดสีเลย
เออเดี๋ยวกูสิเฮ็ดให้ก็ได้
เออ ได้โอกาสเลย
เปลี่ยนฝาข้างกันบ่ ปลาเอาสิ
บอเปลี่ยนฝาข่างฝาไทย
บ่
เออ
ว่ามันปลาเอาผมเป็นปลาถนัดอยู่
บอ
เรื่องเรื่องเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วก็จะเอาไปเฮ็ดสี
เปลี่ยนแต่มันจะเปลี่ยนหมดขั้นเลย
เออกับฝาทางกับฝาถ่ายนะ
จะต้องสีอะไร
ฮะ
ต้องสีอะไร
ยังไม่รู้ <laughs> รอจับไม่สั่นไม่เง่ากัน
กันชนไหนสีจะบาท
ใส่
นั่น
ใส่
นั่นนั่นนั่น
คือเจ็ดพันห้า ผู้ใดนั่น โอ้ลมแห้งลมแห้ง
นะครับอาคารเดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวคือตก
เดี๋ยว
โอ้ มนาทาเลย
อันอ้วนๆนี่สิหนาวบ่ฮะ
น้ำเหรอ
อาด
ทำก็เพียงตอนนี้ ไม่เร็วเดี๋ยว ไอ้ตั้มใช่เราไอ้ตั้มล่ะ ไอ้ตั้มใช่เรา
โอ้
เออเป่าดังๆแม่เป่าได้ค่อยเลย
นี่แม่น้ำ
เมียโทรมาจากไหนคือหายเมียแต่ว่าโอ้บ่ใหญ่ต่ำไหม
ป่าพูนไม่ตกมาแค่พูนละพูน
แม่อะไรกลับไปแล้วเนาะบัดนี้
หายหายแล้วโชว์เนี่ย
ฮะ
ลองหายแล้วโชว์เนี่ย
ไอ้อย่างมันบ่ได้ไป
<laughs>
เวลารอบฝนมันหยุดดีพอหยอก
อย่าไปเชื่อเด้อเพิ่นกินเราอยู่ ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว
นั่งไปเนี่ยที่บ้านมีเต็ม เว้ย
ร้อน
ตั้มลงไปอยู่เนาะ ตั้มลงไปอยู่อ่ะ
บอยไม่ต้องบอกโทษ
อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับ
ออกมาเลยมาเอามาตรงนี้นะ
เดี๋ยวเสียเป้งจะโชว์ภาพกีฬามันๆให้เราดู
โอ้ยเข้ามาในร้านเข้ามา
โอ้ยใส่นิดหน่อยเดียวใส่ไหนมันบอกได้
รอบนี้รู้สึกจะหนักเลยครับ ผมจะต้องจอดยาว ผมจะต้องพาเจ้ายอดอัศวินเนี่ยไป ไปทำดัมใหม่ก่อน เพราะว่าวิ่งงานดินทรายเค็มๆสองบ่อแล้ว กระบะผุเลยครับ เห็นผลทันตาเลย
ไหนคนนี้ไงเนี่ย ตามตามไป ตามไป เอ๊ะบอกโทรศัพท์
สิ
เอ๊ะข้าถ่ายคลิปกันอร่อย
เฮ้ย เงินมาเว้ย
บรรยากาศช่วงนี้แฉะไปหมดแล้วครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่หยุดรถหกล้อไม่ได้นะครับ
เฮ้ยไปอยู่ที่ไหน โบราณนี้นะ
คุณรู้นี่เราพี่เบียร์อยู่ไหน
อ๋อขอเล่า
ก็คงจะต้องพักยาวครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ